สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับได้รวบรวมข้อมูลนะครับมาวิเคราะห์นะครับราคามันนะครับปี68นะครับผม มาประเมินกันว่าราคามันเนี่ย จะขึ้นหรือจะลงส่ำใดนะครับผมแต่ว่าการประเมินนะครับหรือว่าซุ่มสำรวจเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆบ่อนเนาะพี่น้องเนาะได้ข้อมูลมาจากพี่น้อง หลายๆที่นะครับผมตามร้านทั่วไปนะครับ บางหม่องก็ต่ำกว่า2บาทบางหม่องก็ เพิ่นว่าซื้อ2บาทกว่าอยู่นะครับแล้วแต่ละพื้นที่นะครับการซื้อ นะครับรับซื้อบ่เท่ากันครับพี่น้องรับซื้อบ่เท่ากัน ก็บอกง่ายๆว่า ขนาด ล้านเนี่ย จังหวัดเดียวกันก็ยังซื้อบ่เท่ากันนะครับมันก็ขึ้นลง ตามหนึ่งละคู่แข่ง นะครับ คู่แข่งหลายนะครับการปรับตัวการรับซื้ออาจจะ คึกคักแน่นะครับคำว่าคึกคักราคาอาจจะสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นแน่นะครับ แต่ว่าการวิเคราะห์ราคามันเนี่ยนะครับผม มันปีนี้ก็บ่แม่นว่ามันจะปลูกง่ายนะครับ มันก็เจอปัญหาหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็น รอบแรกก็ปลูกบ่เกิดแน่นะครับรอบที่2มากเจอพายุฝนนะครับน้ำท่วมนะครับหลายๆอย่างนะครับผมมันของเฮาเนี่ยนะครับผม คิดว่าน่าจะขาด นะครับแต่ว่าราคาช่วงนี้มันร่วงนะครับก็บ่ฮู้จักนะครับกลไกของทางโรงงานนะครับ ว่าเพิ่นจะเป็นจังไดกลับมาถึงวิกฤตว่านะครับ ข่าวเข้ามานะครับ ว่าทางจีนจะลดการนำเข้านะครับมันสำปะหลังของประเทศเฮานะครับผมแล้วก็ หลายๆข้อมูลว่าเพิ่นไปตั้งอยู่นะครับลาว นะครับประเทศลาวนะครับรับซื้อที่ประเทศลาวนะครับเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยนะครับราคา ลดลงหลายนะครับปีนี้นะครับ ช่วงนะครับ ปลายปีนะครับปกตินี่ ในช่วงพฤศจิกาธันวานี่นะครับราคามันเฮาดีโตสูงขึ้นบ่ว่าจะเป็น2บาทกว่ากับ3บาทบางพื้นที่ก็3บาทกว่านะครับผม เห็นบ่พี่น้องที่ผ่านมานะครับแต่ว่าปีนี้ลดหัวภาพเลยนะครับผมเป็นเพราะสาเหตุหลายๆสาเหตุนะครับแต่ว่านะครับ หลายๆร้านนะครับที่มีซื้อขายกันทั่วประเทศนะครับได้มีพี่น้องนะครับเพิ่นส่งข่าวมานะครับหลายๆหม่องหลายๆบอนบ่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ศรีสะเกษทางอุบลแน่ทาง นครสวรรค์ทาง ภาคเหนือนะครับหรือนะครับแถวโคราชนะครับเพิ่นก็ส่งข้อมูลมาให้นะครับแต่ว่าบางหม่องก็ซื้อ2บาทกว่าอยู่นะครับตามร้านทั่วไปนะครับแต่ว่า บางหม่องก็ซื้อบาท30บาท50บาท80นะครับบาท90นะครับแล้วแต่พื้นที่เนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วแต่ความต้องการของทางโรงงานนะครับผม แต่ว่านะครับ ผลการวิเคราะห์ว่าต้นปี68นี่นะครับราคามันจะดีขึ้นกว่านี้แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันจะถึง3บาทบ่นะครับผม มันก็หลายๆข้อมูลเข้ามาเนาะก็ยังบ่ชัดเจนปานใดนะครับ มาลุ้นกันในช่วง ปลายปีนะครับ67พฤศจิกาธันวาถ้าราคามันดีโตขึ้นนะครับดีโตขึ้นตามร้านทั่วไปซื้อนะครับทั่วประเทศนี่ไม่ต่ำกว่า2 บาทนะครับ ทิศทางมันนะครับ ต้นปี68ราคาจะดีขึ้นแต่นะครับถ้า มันยังราคาอยู่ประมาณบาทกว่าๆนะครับบาทกว่าๆบืนใส่2 บาทเนี่ย ราคามันนะครับต้นปี68จังได้กะถ้ามันขึ้นก็ขึ้นได้เต็มที่บ่น่าจะเกิน2.50 บาททั่วประเทศนะครับผมเนี่ยครับก็คือวิเคราะห์หลายๆข้อมูลที่ได้รับมานะครับผม ถ้าพี่น้องนะครับมีความคิดเห็นจังได นะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางรัฐบาลเพิ่นว่อนเพิ่นเข้ามาซอยเหลือนะครับ เป็นกระบอกเสียงกระบอกเสียงหนึ่งที่เฮาคอมเมนต์เข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ให้ทางรัฐบาลเพิ่น เฮ็ดอีหยังแหน่สักอย่างหนึ่งเพื่อซอยเหลือเกษตรกรนะครับตัวนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่นำเงินนะครับ นำมาเขา นำไปขายแล้วก็นำเงินมาพัฒนาประเทศหลายคือกันนะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดการส่งออกมันสำปะหลังก็เป็น อันดับต้นๆที่ประเทศไทยได้ส่งออกนะครับเป็นอันดับที่5ของพืชที่ส่งออกนะครับขายนำเงินเข้าประเทศมาพัฒนาประเทศเฮานะครับผมอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากคอมเมนต์เข้ามาแน่นะครับเรื่องราคามันแน่เรื่อง พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดให้ กดไลค์กดแชร์ให้ทางรัฐบาลเพิ่นได้มีอิหยังเฮ็ดได้เขามาเบิงเขามาซอยเหลือเกษตรกรกลุ่มสวนมันของเฮานะครับผมคลิปนี้ก็ ผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ